ช่อง NW Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ก็พาลูกค้าทุกท่านนะคะ มารับชมบ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะ คือหมู่บ้านอาบจันทร์นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนสืบสิริ สามสิบหก นะคะ ใกล้บิ๊กซีโคราชอีกหนึ่งสาขานั่นเองนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าบ้านนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวแหม่มจะกลับกล้องให้ทุกคนได้เห็นชัดๆนะคะว่า ภายในบ้าน กว้างขวางขนาดไหนนะคะ อันนี้แหม่มจะบอกว่าเป็นบ้าน สามสิบเอ็ด ตารางวานะคะ บ้านทาวน์โฮมสองชั้นนะคะ เดี๋ยวแหม่มพาไปดูหน้าบ้านนิดนึงนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ชื่อว่าหมู่บ้านอาบจันทร์นะคะ อยู่ซอยสองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนหน้าบ้าน เราเข้ามาจากตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้เลย แล้วก็ด้านซ้ายมือ นี่คือเป็นบ้านหลังที่เราขายนะคะ ทุกคนอ่า นี่นะคะ จะเป็นบ้านหลังที่เราขายนะคะ ก็คืออยู่ตรงแปลงเกือบๆมุมเลยนะคะ แล้วก็ทำประตูสวยมากๆนะคะ ก็ประตูของเรานี่เด่นมากเลยนะคะ นี่จะเป็นประตูหน้าบ้านนะคะ ทุกคน แล้วก็ถนนภายในบ้าน เอ่อ ถนนหน้าบ้านนะคะ ทุกคนค่ะ ขออภัยค่ะ เป็นถนนหน้าบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านก็น่ารักนะคะ เพื่อนบ้านดีมากๆเลยนะคะ เจ้าของบ้านการันตีค่ะ แล้วก็นี่นะคะ เราก็เข้าไปดูบ้านข้างในกันดีกว่า นี่จะเป็นประตูหน้าบ้านก่อนนะคะ เราปิดประตูนิดนึงนะคะ ทุกคน อืม นี่จะเป็นประตูหน้าบ้าน ทำอย่างดีนะคะ เรียบร้อยแล้ว พร้อมอยู่ อ่า ตรงนี้เป็นหมู่บ้านอาบจันทร์ ถนนสืบสิริ สามสิบหก นะคะ ปัจจุบันปล่อยเช่าอยู่นะคะ ทุกคน เราสามารถที่จะซื้อเพื่อปล่อยเช่าได้นะคะ หลังนี้ เพราะว่าเราขายพร้อมผู้เช่านะคะ ผู้เช่าก็เป็นผู้เช่าระยะยาวเลยค่ะ อ่า นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นด้านข้างของตัวบ้านนะคะ ด้านข้างของตัวบ้าน นี่ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้านแล้วก็ข้างบนนะคะ อ่า ทำแบบอย่างดีเรียบร้อยแล้ว เสียงไม่ดังนะคะ เวลาฝนตกค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าบ้านปูพื้นแบบนี้ ประมาณนี้ ประตูด้านหน้าสวยมากๆนะคะ อันนี้เป็นประตูด้านหน้าบ้านนะคะ พื้นค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกันดีกว่า สวยมาก นี่นะคะ กว้างมากๆเลยค่ะ ประตูก็จะเป็นแบบ เข้ามาข้างใน แอร์เย็นฉ่ำเลยค่ะทุกคนค่ะ แอร์เย็นฉ่ำเลย นี่นะคะ แล้วก็จะมาตรงนี้ก็จะเป็นแอร์นะคะ อ๋อ นี่แอร์เป็นห้องโถงเลยนะคะ เย็นสบายมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นโซฟา เป็นโซฟา อ่าเดี๋ยวแบมจะพาทุกคนดูบ้านกันนะคะ เป็นแบบคลิปนำเสนอแบบเร่งด่วนสำหรับลูกค้าที่ตัดสินใจก่อนจะได้เป็นเจ้าของก่อนแน่นอนนะคะอ่าตรงนี้ก็เราเข้ามาเมื่อกี้เราเข้ามาจากบ้านแล้วใช่ไหมเมื่อกี้แบมถ่ายให้ดูแล้วเนาะอันนี้จะเป็นแบบประตูด้านหน้าบ้าน ก็จะเป็นลักษณะแบบเลื่อนเอา แล้วก็มีประตูอีก step หนึ่งนะคะ มีผ้าม่านผ้าม่านเนี่ย step หนึ่ง step สองนะคะ ก็จะประมาณนี้ผ้าม่านก็สวยงามมากๆเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซฟานั่งพักผ่อนนะคะ แล้วก็โซฟาใหญ่ตรงนี้ด้วยอ่ะอันนี้เป็นโซฟาใหญ่ เมื่อกี้คุณนัทนั่งเป็นไงว่าสบายไหมเย็นไหม
สบายมากเลยครับผม
สบายเลยเนาะเย็นสบายเนี่ยได้แอร์ด้วยนะคะทุกคน พื้นโฟกัสที่พื้นนะคะ พื้นจะเป็นปูด้วยลายหินอ่อน คือเราเข้ามาแล้วเรามีความรู้สึกว่าโอ้โหแบบบ้านบ้านเย็นเลย อารมณ์แบบรู้สึกว่าบ้านเย็นแบบไม่ร้อนเลยอะไรเงี้ย พอเห็นแบบการปูด้วยลายหินอ่อนนะคะ
ใช่ครับผม
อ่า แล้วนี่ก็จะเป็นแบบทีวีนะคะ ทีวีแล้วก็เป็นที่วางทีวี อันนี้เป็นตู้เก็บของเล็กน้อย เดี๋ยวมาพามาดูห้องครัว
กว้างขวาง
อันนี้ ใช่ อันนี้จะเป็นที่เก็บของ แต่ว่าเราไม่ได้เปิดนะเขาเขาอันนี้กุญแจไว้เนาะ แล้วก็จะมาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงกลางเนี่ย ตรงกลางก็จะเป็นแบบเหมือนที่ทานอาหารนะคะ โต๊ะรับประทานอาหารตรงนี้ อ่า
ครับ
ใช่ แล้วก็ด้านซ้าย ด้านซ้ายเป็นที่ทำอาหารก็คือครัว ครัวนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราเปิดไฟนิดนึงได้ เพื่อความสว่าง
โอ้เป็นครัวทำอาหารที่กว้างมากเลยครับคุณแหม่มครับ
ใช่ แบบไม่ต้องเดินแล้วชนกันอะแบบอ๋อฉันเอากระทะอะไร <laughs> ไม่ใช่แบบเป็นแบบนั้นนะแบบเดี๋ยวจะเอากระทะเอาหม้ออยู่ตรงไหนล้างจานไม่ใช่นะแบบโอ้โหเดินสบาย
<laughs> สบายเลยครับผม
ใช่ใช่เนี่ย
แล้วเป็นครัวมองมองทะลุผ่านหน้าบ้านได้ด้วยนะครับ
มันมีที่แบบดูดควันใช่ไหมมีที่ดูดควันอ่าตรงนี้
อืมมีฮูดดูดฟันนะครับ แล้วก
แล้วก็ปลอดโป็ร่ง
ซิงค์ล้างจานนะครับ
ล้างจานตรงนี้เก็บของนู่นนี่นั่นเก็บจานอะไรเงี้ยอยู่ข้างล่างนะคะ
อ่าครับผม
สามารถเปิดได้ แล้วก็พื้นก็ปูด้วยแบบหินอ่อนเหมือนกัน ก็คือปูปูสีเดียวกับห้องโถง
ใช่ครับผม
แบบนี้ ใช่ค่ะ แล้วก็ห้องน้ำห้องน้ำที่ครัว อันนี้เป็นห้องน้ำเฉยๆนะคะ ไม่ไม่ได้เป็นอาบน้ำเนาะ
ใช่ครับมีห้องน้ำในครัวนะครับ
อันนี้จะเป็นห้องน้ำ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูอีกอ่าตรงโซนนี้เมื่อสักครู่นี้แจ้งแล้วว่าเป็นโซนรับประทานอาหาร ตรงนี้จะเป็นโซนรับประทานอาหารก็คือตรงนี้
ครับผม
อ่า ดูดีวอลเปเปอร์เหมือนร้านอาหารเลย เนี่ยนะคะ คล้ายๆร้านอาหารแบบนั่งทานข้าวกัน แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบอะไรอะวางของนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใช่ ก็อันนี้จะเป็นโซนของอาหารสองสองโซน เข้ามาตรงนี้เป็นห้องนอนข้างล่างแบบสำหรับสำหรับสมาชิกในบ้านที่เขาเรียกว่าอะไรนะแบบไม่อยากจะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ
ครับผม โอ้มีห้องน้ำข้างล่างเอยห้องนอนข้างล่างด้วยนะครับ
ก็ ใช่ มีห้องนอนข้างล่าง คือสำหรับแบบสมาชิกที่แบบโอ้ไม่เอาดีกว่าเดินขึ้นเดินลงไม่สะดวกนะคะ ก็นี่เลยค่ะ ต้องจองห้องนี้นะคะ ต้องจองห้องนี้เลย อ่ะอันนี้ก็จะเป็นวอลเปเปอร์แบบธีมม่วง
อืมสวยจังเลยค่ะ
ใช่ธีมม่วงค่ะธีมม่วงมีโคมไฟด้วยนะ มีโคมไฟสองจุด แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องกว้างๆแล้วก็มีแอร์ด้วยนะ มีแอร์ทุกห้อง คราวนี้ส่วนของห้องน้ำ ห้องน้ำเนี่ยใหญ่เป็นห้องอาบน้ำเลย อ่านี่นะคะ เดี๋ยวเราขออนุญาตนิดนึง อ่านี่ค่ะ อันนี้ห้องน้ำใหญ่มาก เดี๋ยวคุณนัทพาลูกท่านเข้าไปรับชมห้องน้ำดีกว่า อันนี้มาบอกก่อนนะคะว่า หมู่บ้านอาบจันทร์ หมู่บ้านอาบจันทร์ สามสิบเอ็ด ตารางวานะคะ เป็นไงคะคุณนัทห้องน้ำโอเคไหม
ห้องน้ำกว้างมากเลยครับ
อืมใช่ใช่นี่เป็นห้องน้ำดูที่เขาตกแต่งสวยงาม อาบน้ำแบบมีความสุขอะค่ะ
อืม
อันนี้เป็นห้องน้ำแรก ห้องนอนหนึ่งข้างล่างใช่ไหมคะ แล้วเดี๋ยวมันจะพาไปชมข้างบนกันอีกสองห้องนอนนะคะ ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะเขาจะเป็นเขาเขาเรียกว่าทาวน์โฮมแบบเล่นระดับนะคะ ขึ้นมาอีกนิดนึง อ่านี่ก็จะเป็นทางที่จะขึ้นไปชั้นสองนะคะ ห้องโถงก็กว้าง กว้างมากๆ ปลอดโปร่งมากๆเลยนะคะ สวยงาม ใช่ อันนี้เป็นภายในบ้าน อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นมาที่ชั้นสองกันดีกว่า ใช่ โอ้ โอ้ ชั้นสองสวย เป็นแบบ คือจะบอกว่าค่าเช่าเนี่ย เมื่อเมื่อเทียบแบบทั้งเดือนนะ คุ้มเลยนะ คุ้มมาก เพราะว่าสามห้องนอน อึ๊บ เข้ามาที่ห้องนอนแรกก่อน อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนอของชั้นที่สองนะคะ นี่เป็นไงบ้างคะ กว้างไหมคะคุณนัท
กว้างมากเลยครับ
โอ้ห้องนี้กว้างมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีที่นอนด้วยนะทุกคน อันนี้พื้นนะคะอ่าอันนี้จะเป็นพื้นแล้วก็มีแอร์นะคะ มีผ้าม่าน นี่เป็นผ้าม่านนะคะ แล้วก็เป็นมุ้งลวด มุ้งลวดเหล็กดัดเรียบร้อย มุ้งลวดเหล็กดัดเรียบร้อย ผ้าม่านสวยงาม มีแอร์ด้วยนะคะ มีด้วยนะคะทุกคน แล้วก็อ่าเขาเรียกอะไรนะ ห้องกว้างขวาง อันนี้คือห้องนอนแรกของชั้นที่สองอ่ะต่อมาเดี๋ยวมันจะพาไปอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ แต่ระหว่างที่เราจะไปอีกหนึ่งห้องนอน เราต้องผ่านอะไรอีกคุณนัท
ห้องน้ำใช่ไหมครับมีห้องน้ำระหว่างชั้นด้วยนะครับ
โอเค ใช่ คือห้องน้ำเนี่ยเขาจะไม่ได้ทำในห้องนอน แต่ว่าเขาจะทำอยู่ระหว่างห้องทั้งสองนะคะ แต่ว่าไม่ไม่ใช่ประตูแบบเปิดเอ่อฝั่งนั้นก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ไม่ใช่นะคะ ก็จะเป็นแบบเข้ามาตรงกลางนี่เลยอ่ะเดี๋ยวเราออกมาเปิดไฟไว้แล้ว นี่เข้าไปดูในห้องน้ำข้างบนได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่อนข้างกว้างมากๆ เป็น shower อาบน้ำสบายๆนะคะ ห้องน้ำใหญ่ ห้องน้ำของบ้านหลังเนี้ยเขาแยกนะ เขาแยกส่วนอาบน้ำแล้วก็แยกห้องน้ำต่างหากเนาะ ใช่ ก็คือจะแยกแบบส่วนคล้ายๆโรงแรมอะค่ะ คล้ายๆโรงแรม แล้วก็เมื่อกี้พี่นัทบอกว่าไฟอ่ะเขาจะเปลี่ยนสีได้ใช่ไหม อันนี้จะเป็นสีประมาณไหนคะคุณนัท อันนี้สีแบบขาวๆหรือว่านวลๆสีอม
สีส้มนะครับส้มนวลๆนะครับ
อ่า มันปิดไฟนิดนึง อ่ะ เปิดเป็น อันนี้ก็สีแบบอ่อนลงมานิดหน่อย
อ่อนลงหน่อยขาวนวลนะครับ
ใช่อันนี้เป็นสีแบบไม่จ้าเกินไปแล้วเราปิดใหม่แล้วเราก็เปิดอีกรอบนึง อันนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งประมาณนี้ รู้สึกว่าเหมือนมีสามสี มีสามสีเนาะ
ใช่ครับ
ประมาณสามสีก็คือแบบสว่างจ้าเลย <laughs> ใช่ แล้วก็แบบสีแบบอบอุ่นอบอุ่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็จะเป็นโคมไฟให้ถ่ายดูโคมไฟ จะเป็นโคมไฟอยู่ตรงบันไดนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยว่าแบบจะมืดนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราเข้ามาอีกหนึ่งห้องนอนตรงนี้กัน อืม อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่สองของชั้นสอง คือเราจะมีห้องนอนทั้งหมดสามห้องด้วยกัน ข้างล่างหนึ่งห้องนอน มี มีห้องน้ำใช่ไหมคะ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็นสองห้องนอนนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำตรงกลางเนาะ อ่ะ แล้วก็มีห้องน้ำตรงห้องครัวอีกห้องหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นวอลเปเปอร์นี่ค่ะ แบบนี้
สวยมากเลยนะครับวอลเปเปอร์นี้
ใช่ แยกไม่ออกเลย อันไหนชุดแหม่มกับวอลเปเปอร์เนาะสีเนี้ย
<laughs>
<laughs> เออ แยกไม่ออกเลย อันนี้จะเป็นห้องนอนหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีแบบระเบียง แต่ระเบียงนี่เปิดไม่ได้นะ ชมวิวได้อย่างเดียวนะคะเปิดเปิดเปิดไม่ได้
อ๋อเป็นระเบียงยื่นไปข้างหน้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ แต่ว่าชมนิดนึง ชม ชมวิวได้
มองวิวได้นะครับ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเรามาอีกห้องแต่งตัวกันดีกว่า อันนี้จะเป็นห้องแต่งตัวของ ของในบ้านด้วยนะคะทุกคน นี่ประมาณนี้เลย
อืมมีห้องหนึ่งในห้องนอนนี้นะคะ
ใช่ อันนี้เป็นห้องแต่งตัว ตู้เสื้อผ้า อุ้ย นี่เป็นตู้เสื้อผ้าค่ะทุกคนค่ะ ห้องแต่งตัว ห้อง ห้องนอนด้านนี้เขาจะมีห้องแต่งตัวอีกต่างหาก เนี่ยเป็นตู้เสื้อผ้าต่างหากเลยแบบนี้ ปูพื้นแบบนี้สบายๆ มีมุ้งลวดเหล็กดัดเรียบร้อยแล้ว เช่นเดียวกันนะคะทุกคน
ครับ
ก็จะเป็นแบบนี้ วอลเปเปอร์ก็เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ สวยมากๆเลย อ่าอ๋อหากสนใจนะคะ ต้องทำยังไงเอ่ย ตอนนี้ก็จะบอกว่าบ้านหลังนี้นะคะ แบบเข้ามาดูแล้ว สวยมาก แล้วก็ราคาถูกมากนะคะ เจ้าของแบบ คือเจ้าของปกติเจ้าของเคยอยู่ที่นี่แล้วเหมือนกัน แต่ว่าเจ้าของก็ย้ายไปอยู่อีกจุดหนึ่งนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ที่ทำงานเนาะ อันนี้แบบก็จะพามา ดูวันนี้แล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยที่สนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะ ต้องโทรมานะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด นะคะ หรือว่าแอดไลน์ แอดไลน์เบอร์โทรนี้ก็ได้เหมือนกันเป็นเบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด หรืออีกเพจหนึ่งของเรานะคะ ชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิดนะคะ แล้วก็จะเป็นช่อง YouTube ตรงนี้เลยก็คือช่อง NW Real Estate เจ็ดสิบแปด นะคะ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าแบบยังมีทรัพย์แบบสวยๆ ราคาถูกทำเลดีๆ มาให้ลูกค้าได้เลือกเป็นเจ้าของด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เดี๋ยวแหม่มถ่ายให้ดูตรง wallpaper เนาะ ก็เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อตกลงหรือลูกค้าสนใจแบบอยากจะดูตรงไหนเพิ่มเติมคอมเมนต์ได้นะ เนี่ยค่ะ ก็คือบ้านหลังเนี้ยมันจะบอกว่า เป็นบ้านทาวน์โฮมสองชั้นนะคะ เป็นบ้านทาวน์โฮมสองชั้น แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราดูเพื่อนบ้านก่อน เนี่ยเพื่อนบ้านเขาก็ ไม่ไม่ได้วุ่นวายกันนะคะ ทุกคนก็เงียบๆ ไม่ได้แบบเสียงดังไม่ได้อะไรนะคะ เขาก็เป็นบ้านที่อยู่นานแล้วเนาะแต่ว่าทางเจ้าของนะคะก็ซื้อมาแล้วก็มาทำเพิ่มเติมมามาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนข้างบนที่แบบบอกเมื่อสักครู่ก็คือห้องนอนเนี้ยเป็นวอลเปเปอร์แบบนี้เนาะพื้นก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่มันจะพยายามถ่ายให้ให้เห็นชัดที่สุดมันจะพยายามถ่ายให้เห็นชัดที่สุดนะคะ ทุกคน ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ตรงนี้เขาเรียกว่าหากหากลูกค้าเพิ่งเข้ามารับชมนะคะแบบจะบอกว่าตรงนี้คือหมู่บ้านอาบจันทร์ หมู่บ้านอาบจันทร์อยู่ที่ถนนสืบสิริสามสิบหกตำบลเอ่อเอ่อตำบล ที่นี่จะเป็นเดี๋ยวนะอำเภอเมืองนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ อ่านี่นะคะ นี่ก็จะเป็นมุ้งลวดเหล็กดัดนะคะอ่าตรงนี้จะเป็นห้องแต่งตัว เนี่ยก็จะประมาณนี้มันจะถ่ายช้าๆนะคะ ทุกคนเปรียบเสมือนว่าทุกคนมามาชมบ้านด้วยตัวเอง ก็คือห้องนอนเอ้ยไม่ใช่ห้องนอนมาพูดผิด ห้องนี้เป็นห้องแต่งตัว จะอยู่ข้างติดกับห้องนอน ข้างบน เนี่ยค่ะ แต่ว่าถ้าสนใจก็นัดชมของจริงได้นะ ราคาถูกมาก ไม่แพงเลย เดี๋ยวแบมใส่ราคาไว้ให้นะคะ ถ้าสนใจก็โทรมาคุยรายละเอียดได้นะคะทุกคน แล้วแบบจะบอกว่าแบบมาดูบ้านแล้วคือบ้านสวย บ้านสวยแล้วก็ราคาถูก อันนี้คือหลังเอ่อห้องห้องนอนแรกใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็มาตรงบันไดกันเนาะ นี่เราก็มาตรงบันได อ่า ลงมาบันไดปุ๊บนี่นะคะ บันไดก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน เป็นบันไดประมาณนี้ อ่า แล้วก็เป็นห้องน้ำอยู่ตรงกลางตรงนั้น ห้องน้ำจะอยู่ตรงนั้น นี่เป็นโคมไฟ นะคะ โคมไฟเปลี่ยนสีได้ อ่า แล้วก็นี่ก็จะเป็นอีกห้องนึง เมื่อกี้พามาดูแล้วห้องน้ำนี่เนาะ อันนี้เป็นห้องน้ำอาบน้ำชาวง shower มีครบทุกสิ่งอย่างนะคะ พื้นอ่ะ แล้วก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ อีกหนึ่งห้องนอนอ่ะ เดี๋ยวแบบพาเปิดเข้าไปเลยแล้วกัน เปิดเข้าไปอีกห้องนึง โอ้ห้องนี้ใหญ่เลยอ่ะ ห้องนี้โล่งเลยค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้ นี่ค่ะ บ้านหลังนี้ขายพร้อมผู้เช่านะคะ ขออนุญาตแจ้งอีกครั้งหนึ่งขายพร้อมผู้เช่านะคะ ระยะสัญญาเช่าก็ประมาณเป็นปีเลยค่ะทุกคน สัญญาเช่าจะประมาณหนึ่งปีเลยค่ะ อ่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแอร์ แถมทุกห้องเลยนะคะ ลูกค้าที่ซื้อปล่อยเช่าคือแบบไม่ต้องทำอะไรนะคะ รับค่าเช่าอย่างเดียวนะคะ รับค่าเช่าอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรแล้ว เพราะว่าบ้านเขาเอ่อโอเคอยู่แล้วนะคะ บ้านพร้อมอยู่ เราลงไปข้างล่างอีกนิดนึงนะคะ นำถ่ายให้ดูอีกรอบนึง อันนี้ข้างล่าง ข้างล่างปูด้วยเอ่อกระเบื้อง หินอ่อนนะคะทุกคน เป็นกระเบื้องหินอ่อนสีดำสวยๆ แล้วก็มีโซฟาแบบนี้ โซฟาใหญ่ๆ อยู่ห้องโถง แล้วก็เป็นแอร์ตรงนี้ นี่โซฟา เนี่ยค่ะ มันจะถ่ายให้ชัดๆเลยนะคะทุกคน ถ่ายให้ลูกค้าเห็นแบบเหมือนลูกค้ามาดูเองนะคะ แบบรับอาสาพาลูกค้ามาชมบ้านละกันเนาะ นี่จะเป็นแบบปูกระเบื้องลายหินอ่อน นี่นะคะ พื้นตรงนี้เขาจะเป็นระดับมีเป็นระดับขั้นนิดนึงเนาะ แล้วก็ตรงนั้นเป็นห้องโถง เนี่ยค่ะ เป็นห้องโถง ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วประตูก็เป็นประตูใหญ่ เป็นแบบเลื่อน ประตูใหญ่แบบเลื่อนนะคะ มีผ้าม่าน มีประตูอีกชั้นหนึ่ง นี่ประตูชั้นที่หนึ่ง ประตูชั้นที่สอง โอเคนะคะ อ่า ก็พาชมประมาณนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย <laughs> โอเค สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว